เต็มเลยนะฮะ1ช้อนโต๊ะ สีสันของไก่เขาก็จะได้ออกมา เหลืองสวยนะฮะ นี่เลย ต้นหอมเอาไปลวกลงนะฮะ ก็ใส่มา แต่งจานสักนิด ครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ หอมซีอิ๊วกันเลยนะฮะเหลืองสวยเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเมนูไก่ต้มซีอิ๊วให้ดูนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะฮะหน้าตาเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การเลือกซื้อ ไก่ก่อนเลยนะครับไปที่ร้านค้ากันเลยครับ ตามมาครับ มาซื้อวัตถุดิบนะครับทำไก่ต้มซีอิ๊วนี่ดูหน้าพ่อค้าก่อน หล่อไหม
มีผมเลยใช่ไหม
มี
บวก5อันนี้
ครับเราก็ไปเลือกวัตถุดิบที่จะมาทำกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการแนะนำเลยครับว่า จะใช้อะไรบ้าง นะครับตามมาครับ ครับไก่ต้มซีอิ๊วนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เนื้อสะโพกไก่นะครับ มีผักชี ต้นหอม กระเทียมจีนนะครับ ชูรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาทำความสะอาดไก่ก่อนนะครับล้างด้วยน้ำเกลือนะครับก็ใช้เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ล้างไก่กันเลยนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับเขาจะได้มีฟองน้อยๆเวลาต้มนะ เขาน้ำเกลือไปนะครับ น่องไก่ก็เป็นน่องสวยๆอย่างนี้นะฮะ เนื้อก็เราใช้เป็น เนื้อสะโพกไก่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนะครับ ก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะฮะ ครับอันดับแรกเราก็จะใช้รากผักชีนะฮะ ก็ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เราจะใช้รากผักชีเขาจะได้หอมๆนะฮะ ส่วนผักชีเราก็ ซอยไว้เป็นท่อนๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย พักไว้ก่อนนะครับ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็เช่นกันนะครับแล้วก็ ตัดรากไว้ก่อนนะครับ หอมก็เช่นกันนะครับเราก็จะหั่นท่อนใหญ่หน่อยนะฮะ ประมาณ2 นิ้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมา ต้มพร้อมๆกับไก่เลยนะครับต้นหอม ครับหั่นเป็นท่อนๆไว้ เอาไว้ก่อนครับ ส่วนกระเทียมนะครับกระเทียมเราก็บุกไว้นะครับ ให้เขาแตกๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟค้างน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ กะปริมาณน้ำให้ท่วมเนื้อไก่ที่เราจะใส่นะครับ ประมาณนี้ฮะน่าจะท่วมตัวไก่นะครับ ใส่เกลือไปเลยนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะฮะ ก็ติดไฟแล้วนะฮะ รอให้น้ำเดือดนะครับ ครับพอน้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะฮะก็ ใส่รากผักชีลงไปนะครับ ตามด้วยรากต้นหอมนะครับ ก็บุกๆสักนิดนึงนะครับให้เขาออกกลิ่น แล้วก็กระเทียมบุกนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็เป็นโคนนะฮะ โคนต้นหอมนะครับใส่ไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่นะครับ เราถึงจะใส่ไก่นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคาว เดือดได้ที่นะฮะ ก็ใส่ไก่ไปได้เลยนะครับ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะฮะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับ เต็มเลยนะฮะ1 ช้อนโต๊ะ สีสันของไก่เขาก็จะได้ออกมาเหลืองสวยนะฮะ ตามด้วยน้ำปลานะครับให้กลิ่นน้ำปลาออกนะฮะ แค่1 ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ จะได้หอมๆนะฮะ เดี๋ยวก็ตามด้วยผงนัวสัก1 ช้อนชานะครับ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นไปประมาณ 30-45 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ ลืมบอกไปนะครับการตุ๋นเราก็จะต้องตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะฮะ แล้วก็เบาไฟลงนิดนึง ตุ๋นมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาจะทำในส่วนของน้ำจิ้มนะฮะ ส่วนของน้ำจิ้มเราก็จะใช้กระเทียมตรงนี้นะฮะ เราก็แยกกระเทียมออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำจิ้มนะฮะ ก็จะติดราก หอมมานิดนึง เดี๋ยวเราก็จะตำกันด้วยนะฮะ ก็จะมีรากผักชีด้วยนะครับ ครับนี่นะครับก็จะมีรากหอมรากผักชีกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับ ครับในส่วนของน้ำจิ้มนะฮะก็จะมีพริกแดงนะครับแล้วก็เด็ดใส่ไปเลย วันนี้เราจะทำไม่เผ็ดมากนะครับใช้พริก4 เม็ดพอ ตามพริกก่อนได้เลยนะครับ ครับพอพริกแหลกได้ที่เราก็ ใส่กระเทียม ราก หอมรากผักชีเลยนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ความสะอาดนะฮะก็ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับแล้วค่อยทำนะฮะ เขาก็จะตำง่ายหน่อยนะครับว่าเขาสุกแล้ว เราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มข้นๆนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำง่ายนะฮะเพราะว่าเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ตัก ใส่ถ้วยได้เลย เดี๋ยวเรามา ปรุงน้ำจิ้มกันดีกว่านะครับ แซ่บๆเลยนะฮะแบบนี้น้ำจิ้ม ง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ครับก็ลองมาปรุงน้ำจิ้มกันนะครับ น้ำจิ้มนะฮะใช้น้ำปลานะฮะ1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ มะนาว1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะฮะ1 ต่อ 1กันเลยนะครับ แล้วเราก็ คนสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับขาดไม่ได้นะฮะชูรส สักครึ่งช้อนชาพอนะครับ ไม่ต้องมาก แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ หอมจริงๆเลยครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวชิมรสชาติน้ำจิ้มสักแป๊บนะฮะ รสชาติค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะน้ำจิ้มแบบนี้ ตามด้วย น้ำต้มไก่เนี่ยนะครับ น้ำต้มซีอิ๊วนะฮะ กำลังร้อนๆเลยนะครับน้ำต้มซีอิ๊ว สักเล็กน้อยครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ จะได้ เข้มข้นนะฮะ โอเคครับ แซ่บเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ไปด้วย ผักชีเล็กน้อยฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ น้ำจิ้มไก่ต้มซีอิ๊ว หอมๆอร่อยๆเลยครับแซ่บๆ ครับครบ40 นาทีแล้วนะครับเราก็มาเปิดดูกัน หอมมากเลยครับ สีกำลังสวยเลยนะครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆนะฮะ มีน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมซอยกันเลยนะครับหอมหั่นท่อนนะลืมไป หอมหั่นท่อนนะฮะ ใส่ให้หอมขึ้นมาอีกครับกลิ่นขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะซดน้ำก็ซดได้นะครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนนะฮะ ไก่ต้มซีอิ๊วนะครับ นี่ครับ สวยๆกันเลยนะครับ ต้นหอมเอาไปลวกลงนะฮะ ก็ใส่มา แต่งจานสักนิด แล้วเราก็โรยด้วย ผักชีนะครับ หอมกันเลย เป็นไงครับเพื่อนๆนี่ครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มรสแซ่บๆแบบนี้นะครับ หอมน่าทานมาก ลองทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ ครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ หอมๆซีอิ๊วกันเลยนะฮะเหลืองสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะครับว่า เนื้อไก่เปล่าๆนี่ จะเป็นรสชาติแบบไหนนะฮะ นี่ครับ นุ่มกำลังดีเลยนะครับ อร่อยเลยนะฮะหอมกลิ่นซีอิ๊วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิม น้ำจิ้มกันดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ จิ้มน้ำจิ้มกันดูนะครับ รสชาติแซ่บนะฮะน้ำจิ้ม หอมกระเทียมด้วยนะฮะต้มสุกแล้ว หอมเลยนะ ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็ฝากติชมกันเข้ามานะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ